ทุกวันนี้การจะซื้อบ้านสักหลังในประเทศไทยก็เป็นเรื่องที่ยากสำหรับคนในปัจจุบันนะคะ แต่ว่าต้องไปเจอที่ฮ่องกงก่อนค่ะ เพราะว่าราคาบ้านที่ฮ่องกงนั้นแพงจนแทบจะเป็นลมเลยทีเดียว เพราะว่าอะไรที่ฮ่องกงถึงแพงขนาดนั้น คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เรื่องนี้ถูกพูดถึงมานานนับ สิบ ปีแล้ว โดย Think Tank จัดอันดับให้อสังหาริมทรัพย์ของฮ่องกงติดอันดับนาน สิบสอง ปี เรื่องราคาที่อยู่อาศัยแพงจนประชาชนเอื้อมไม่ถึง ปัจจุบันฮ่องกงเป็นหนึ่งในตลาดที่พักอาศัยที่มีราคาสูงที่สุดในโลก โดยมีราคาบ้านเฉลี่ยสูงถึง หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท หรือว่าราคาตามพื้นที่เฉลี่ยราว สองแสน ดอลลาร์ฮ่องกง หรือว่าราว แปดแสนเก้าหมื่น บาทต่อตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ ราคาแพงขนาดนี้คนชนชั้นกลางในฮ่องกงต้องเก็บเงินนานถึง ยี่สิบสาม ปีถึงจะซื้อบ้านได้ค่ะรายงานนี้เป็นของ Demographia International Housing Affordability Report ที่ถูกเผยแพร่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ในปัจจุบัน Morgan Stanley บริษัทให้บริการทางการเงินระดับโลกเผยว่า ราคาบ้านและที่ดินในฮ่องกงลดลงราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าถึงจะลดลงมาแล้ว ราคานี้ก็ยังสูงเกินเอื้อมสำหรับคนส่วนใหญ่อยู่ดี ซึ่งในช่วง สิบเอ็ด เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสาม บ้านส่วนตัวในฮ่องกงมีราคาเฉลี่ยสูงถึง เก้าจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ฮ่องกง หรือราว สี่สิบจุดเจ็ด ล้านบาท นี่คือราคาที่ต่ำที่สุดในรอบ เจ็ด ปีแล้วด้วยนะคะ ราคาขนาดนี้ส่วนใหญ่ไม่ใช่บ้านเดี่ยวที่ตั้งอยู่บนพื้นดิน แต่ว่าเป็นราคาของคอนโดหนึ่งห้องที่มีขนาด สามสิบสองจุดห้า ตารางเมตรเท่านั้นค่ะ ราคาสูงขนาดนี้สามารถซื้อบ้านหรูหนึ่งหลังใจกลางเมืองที่กรุงเทพได้เลยทีเดียวค่ะหลายคนอาจจะคิดว่าบ้านที่ฮ่องกงมีราคาแพงเพราะว่าพื้นที่น้อย แต่ว่าจริงๆแล้วฮ่องกงมีขนาดพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตร ซึ่งจริงๆก็เป็นพื้นที่ใหญ่แม้ว่าจะตัดพื้นที่ของสวนสาธารณะออกไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามค่ะ หลายปีที่ผ่านมาทางการฮ่องกงบอกว่าที่วงการอสังหาริมทรัพย์เกิดวิกฤตนั้น มาจากพื้นที่ก่อสร้างบ้านไม่เพียงพอ แต่ว่าความจริงแล้วก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นค่ะทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางเลยว่าทำไมถึงไม่ให้ใช้พื้นที่เหล่านั้นสร้างบ้าน นั่นก็เพราะว่าพื้นที่ว่างเหล่านั้นถูกจับจองเป็นของผู้พัฒนาโครงการรายใหญ่ของฮ่องกงไปหมดแล้ว ซึ่งก็เป็นที่รู้กันว่าเหล่าผู้พัฒนาโครงการต่างๆ เป็นเจ้าของพื้นที่มากกว่า หกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ แต่พวกเขาก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ครอบครองที่ดินเหล่านั้น โดยเฉพาะในพื้นที่ New Territories นอกจากนี้ผู้พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆยังบอกว่าข้อบังคับที่เข้มงวดของรัฐบาลและการขาดขนส่งสาธารณะขั้นพื้นฐานทำให้โครงการต่างๆไม่สามารถก่อสร้างได้ ในปี สองพันยี่สิบสาม ฮ่องกงมีสัดส่วนการถือครองที่พักอาศัยที่ต่ำที่สุดในเอเชียคือเพียง ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของที่พักอาศัยทั้งหมดและเฉลี่ยเพียง สี่สิบเจ็ดจุ จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม หมายความว่าที่อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเจ้าของเองเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็ต้องจ่ายค่าเช่า แต่ว่าหากประชาชนไปอยู่อาศัยในห้องพักเล็กๆของรัฐบาลที่รัฐบาลจัดหาให้ นั่นก็เป็นเรื่องยากอีกค่ะ เพราะว่ารอคิวนานแล้วก็ขั้นตอนเยอะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนในฮ่องกง มากกว่าครึ่งเล็กน้อย อาศัยอยู่ที่บ้านพัก ซึ่งตัวเองเป็นเจ้าของ ราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาศัยอยู่ในบ้านเช่าของรัฐบาล และอีกราว สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเจ้าของบ้าน โดยใช้เงินอุดหนุนจากรัฐบาล แต่กว่าจะได้ห้องเช่าหรือบ้านเช่าจากรัฐบาลหนึ่งห้อง หรือว่าเป็นห้องแรก ก็รอคิวนานแสนนาน รัฐบาลได้กำหนดเวลารอคิวเฉลี่ยไม่เกิน หก ปี และวางแผนจะเพิ่มห้องเช่าอีก สี่แสน ห้องในช่วง สิบ ปีต่อจากนี้ และแม้ว่าจะวางแผนมาอย่างดี แต่ว่าก็เกิดการสะดุดในเรื่องเงิน ทั้งรายได้ของรัฐบาลที่ได้น้อย ราคาวัสดุก่อสร้างที่เพิ่มขึ้น หรือแม้แต่จำนวนคนรอบ้านก็เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย แน่นอนว่าบ้านราคาสูงขนาดนี้ก็ย่อมขายยากด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมามีที่อยู่อาศัยห้องใหม่ที่ขายไม่ได้มากถึง สองหมื่นสามพัน ห้อง ซึ่งเป็นจำนวนที่มากที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสาม ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าราคาบ้านน่าจะลดลงอีกในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เนื่องจากผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อลดลง ต้องมาติดตามกันต่อไปว่ารัฐบาลฮ่องกงจะออกนโยบายใหม่มาแก้ปัญหานี้อย่างไร และจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่ด้วยค่ะ